สวัสดีครับสมชายมาดี MC0 คดนะครับวันนี้งานการกุศลนะครับ วันนี้มี แม่ๆ นะครับพี่น้องชาวบ้านตะกลางนะครับ วันนี้มา เตรียมอาหารนะครับไลฟ์สด นะครับอาหารช้างนะครับสร้างโบสถ์วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางของเรานะครับ โบสถ์หลังใหม่นะครับ วันนี้มีช่องใหญ่นะครับมาไลฟ์สดขายอาหารช้างให้นะครับช่องน้องโมเมบักจอยครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ไลฟ์สดเนี่ย นี่ไลฟ์สดขายอาหารช้างนะครับสร้างโบสถ์นะครับ ก็บัญชีตามนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะร่วมสมทบทุนนะครับ ส่งคะแนนนะครับมา
หมายเลขบชนะครับ
สร้างโบสถ์ ด้วยกันนะครับ เนี่ยโบสถ์หลังใหญ่2ชั้นเลยนะครับผม
020 นะครับ
ก็มี
0
คณะกรรมการวัดนะครับแล้วก็ช่องใหญ่นะครับมาไลฟ์ให้นะครับแล้วก็พี่น้องควานช้างของเรานะครับนำช้างมา
4 นะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับมา กินอาหารจากแม่แม่ FC นะครับได้ ส่งคะแนนนะครับมาให้นะฮะ
โอเคครับ
ก็เตรียมพร้อมครับสำหรับแม่บ้านพ่อบ้านนะครับ ในชุมชนของเรานะครับ นะฮะ
ป้ายใหญ่นะครับที่บชครับ
สำหรับท่านที่ได้ชมคลิปนี้นะครับท่านใดที่อยากจะมาร่วม นะครับร่วม สมทบทุนนะครับทำบุญด้วยกันนะครับก็ตามนี้นะครับบัญชีนี้ ตามบัญชีนี้เลยนะครับ นะฮะบัญชีนี้เลยนะครับสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ นี่มีน้อง คุณยายบัวลอยนะครับยายบัวลอยก็มานะฮะ แล้วก็อีกหลายๆเชือกนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับคลิปนี้ ชมบรรยากาศการไลฟ์สดนะครับ ตะกร้าละกี่คะแนนครับ
99
99นะครับ99คะแนน99 100คะแนนนะครับก็ชมคลิปนี้แล้วครับอยากจะ ช่วย ทำบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันก็โอนมาได้เลยนะครับตามบัญชีนี้นะครับ ทำบุญด้วยกันนะครับ บุญครั้งใหญ่ในช่วงโรคภัย โรคระบาดโควิด -19 นะครับสะสมบุญเอาไว้นะครับเยอะๆนะครับ จะได้ห่างไกลโรคนะครับ ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับมา เป็นกำลังใจนะครับจัดอาหารช้างให้นะครับ ในบ้านนะครับ ก็มาช่วยกันคนละแรงสองแรงนะครับ เพื่อสร้างประโยชน์สร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ
ที่มาครับ
ก็มาเรื่อยๆนะครับสำหรับ
มีน้องขวัญสุรินทร์นะครับ
ท่านที่
ซากุระนะครับน้องภูผา
ส่งคะแนนมาให้นะครับ
ก็ป้าวงศา
นี่เจ้าขอ
ไพลิน
งช่องครับ
น้องเพชร พร้อมทรัพย์สร้อยเพชรเอื้อหลวงนะครับแล้วก็บัวลอยนะครับ แล้วก็จะมีแม่ป๊อปน้องอลิน ก็อีกเชือกน้องมาหลังครับน้องมงคลก็มานะครับน้องมงคล
นี่ฮะน้องตัวเล็กก็มาฮะเดี๋ยวไปดูน้องตัวเล็กกันฮะ
ก็มานะครับ
นี่น้องตัวเล็กครับน้องตัวเล็กน้องตัวเล็กชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับพ่อวัน
อาริน
อารินครับน้องอารินนะครับน้องตัวเล็กน้องอารินครับ คุณแม่ชื่ออะไรครับผม น้องป๊อปนั่นเองครับมา
ได้รับประชาชน
แล้วก็นี่ครับมาทางนี้กับน้องโกกิของเรานะครับแล้วน้องพร้อมทรัพย์นะครับ
เรียกประชาชนไม่จอดเบอร์จาร์นี่
พร้อมทรัพย์ พร้อมทรัพย์ครับ นู่น
อภิจ้าเบอร์จาร์นี่
นี่ฮะพร้อมทรัพย์ นู่นฮะ
อาจารย์นี่ไง
น้องเพชรก็มานะครับโอ้หลายๆเชือกเลยฮะ มาช่วยกันครับ นะฮะ ชุมชนเข้มแข็ง นะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามช่องสมชายมาดี MC ศูนย์โคดนะครับท่านที่ นะครับอยากจะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับด้วยกันก็ นะฮะตามบัญชีที่ เราถ่ายไว้ให้ท่านได้ชมไปเมื่อตะกี้นะครับ ก็ ทำบุญด้วยกันนะครับในช่วงโควิด -19 ระบาดอย่างนี้นะฮะสะสมบุญกันไว้นะครับบุญก็อาจจะหนุนนำให้เราปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นะก็ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องสมชายมาดี MC ศูนย์โคดด้วยนะครับ หวังว่า นะครับทุกท่านคงจะนะครับ มีความสุขเนาะนะครับขอให้มีความสุขนะครับขอให้ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเหมือนกับช้างก็แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ลาไปพร้อมกับบัญชี หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับของวัดแจ้งสว่างเรานะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจนะครับกดแชร์
ครับคุณพี่เปาเปาครับคุณพี่เปาเปาครับ ขอบคุณเปาเปาครับ
นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ
2 คะแนน
ครับสองตะกร้าครับสองตะกร้า
สวัสดีครับ
ตะกร้าครับ คุณพี่เปาเปา200 คะแนนครับ
คุณครับคุณพี่เปาเปานะครับ
ครับสองครับ